วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของการลดความอ้วนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดเราจะลดความอ้วนนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราอ้วนจากอะไร อย่างแรกเลยนะครับที่ทุกคนใช้เป็นข้ออ้างในการที่ทำให้เราอ้วนนะครับทำให้เราลดน้ำหนักไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของระบบเผาผลาญนะครับ อย่างที่สองนะครับเป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้นะครับ แต่ว่าควบคุมยากมากก็เป็นเรื่องของอาหาร อย่างที่สามนะครับที่ทำให้อ้วนก็คือกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองวันวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างใช้พลังงานอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพูดอย่างแรกก่อนเลยนะครับว่าระบบเผาผลาญเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับความอ้วน เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเลยนะครับว่าอายุเท่าไหร่การเผาผลาญเป็นยังไงบ้างนะครับ ผู้ชายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ ถ้าผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบ นะครับ การเผาผลาญพลังงานในร่างกายเขาจะอยู่ที่นะครับ สองพันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นพลังงานที่ใช้ในแต่ละวันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้ชายคนนี้นะครับอายุ สี่สิบ นะครับ พลังงานที่ใช้ในแต่ละวันของเขาเนี่ย จะลดลงครับเหลือ สองพันสี่สิบแปด เท่านั้นเองนะครับ ถามว่าเยอะไหม ถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็ประมาณร้อยๆเกือบเกือบสองร้อยกิโลแคลอรี่นะครับต่อวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าพอเราอายุ สี่สิบ นะครับ การเผาผลาญของเราเนี่ยจะน้อยลงไปประมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ทีนี้ไอ้ระบบเผาผลาญเราที่เสียไปวันละ สองร้อย เนี่ยถามว่า ถ้าเรากินเหมือนเดิมเลยนะฮะกินวันละ สองพันสองร้อย นะฮะเขาก็จะสะสมพลังงานไปวันละ สองร้อย หมายความว่าถ้า สิบ วันเนี่ยเขาก็สะสมพลังงานไปประมาณ สองพัน แล้ว ถ้า สี่สิบ วันเขาสะสมพลังงานไป แปดพัน นะครับ หมายความว่า สี่สิบ วันเขาจะน้ำหนักขึ้น ซึ่งเป็นไขมันเนี่ยจะขึ้นมาประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เป็นปีๆเนี่ย มีโอกาสที่น้ำหนักจะขึ้นเรื่อยๆ พอผ่านไปปีนึงน้ำหนักขึ้นประมาณ หกเจ็ด โลนะครับ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นไอ้วันละ สองร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ถูกไหม ถ้าสะสมเป็นปีเนี่ยเราอ้วนแน่นอนนะครับ หลายๆคนคิดว่าเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นได้ด้วยนะครับ ปัจจัยที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอาหารนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ไปกินอาหาร อะไรที่มันย่ำแย่ ไม่ได้ไปกินของทอดของมัน หรือไม่ได้ไปกิน อะไรที่เสียหายเลยนะครับ ทำไมอ้วนขึ้นทุกวัน มันก็เกิดจากปัจจัยส่งเสริมอย่างอันแรกก่อนก็คือเรื่องของระบบเผาผลาญ อย่างที่สองนะครับ คือเวลาเราไปกินอาหารนอกบ้านนะครับ เช่นอาหารตามสั่งนะครับ ข้าวราดแกงต่างๆ ที่เราไม่ได้ทำเองเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาใส่น้ำมันเยอะมากเลย ซึ่งเวลาเขาผัดเช่นผัดกะเพราหรือผัดผักใส่น้ำมันไปสักตะหลิวนึงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผัดผักบุ้งหรือผัดผักอะไรเนี่ยน้ำมันมันเยอะ เราก็ยังอ้วนอยู่ดี บางคนกินบอกเอ้ยกินแต่ผัดผักกินแต่อะไรพวกนี้ก็อ้วนนะครับ เพราะว่าแคลอรี่มันสูงนะครับ แต่ให้นึกไว้เสมอว่ายังไงเขาก็ใส่น้ำมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราอ้วนจากน้ำมันนะครับ อีกอย่างเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ได้กินแต่ข้าวราดแกงอย่างเดียวนะครับ ยังไปกินพวกน้ำอัดลมนะครับ กาแฟเย็นชาเย็นน้ำอะไรสารพัดที่มีน้ำตาลนะครับ พวกนี้ก็แคลอรี่ก็เพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับสมมุติว่าเรากินแคลอรี่จากข้าวไปแล้วเนี่ยมากินแคลอรี่จากของหวานหรือน้ำหวานอีกเนี่ยมันก็เพิ่มเข้าอีก แล้วก็ระบบเผาผลาญยิ่งไม่ดีอีกนะครับ บวกเข้าไปบวกเข้าไปเนี่ยวันหนึ่งอาจจะเกินไปถึงห้าร้อยกิโลแคลอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันหนึ่งเกินไปถึงห้าร้อยเนี่ยแสดงว่าเราจะอ้วนเร็วกว่าปกติถึงสองเท่านะครับ ปัจจัยถัดมานะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ จะเป็น activity หรือว่ากิจวัตรประจำวันเรานั่นเองนะครับ บางคนทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ กลับบ้านก็รีบหาของกินรีบหาอะไรกินก่อนเข้าบ้านเสร็จพอเข้าบ้านเสร็จนอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ค่อยเผาผลาญพลังงานด้วยถูกไหมครับ เพราะเรานั่งอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ขยับเนื้อขยับตัวไปไหนเลย นี่แหละครับเป็นสามปัจจัยหลักๆนะครับที่ทำให้น้ำหนักเราขึ้นนะครับ ตอนถัดไปผมจะพูดเรื่องของอาหารนะครับ โดยละเอียดว่าเอ๊ะเราถ้าอย่างนั้นเราควรจะกินยังไงอะนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักเราลงนะครับ เพราะเรื่องของ เมตาบอลิซึมหรือเรื่องของการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วก็ควบคุมค่อนข้างจะยากนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องทำคือเรื่องของอาหารก่อน